คุณผู้ชมครับเจษฎาบอกต่อวันนี้นะครับผมพามาพักหูพักตาพักใจและนี่แหละฮะผมอยู่ที่สถานตากอากาศบางปูครับแหล่งพักผ่อนอันขึ้นชื่อมาอย่างยาวนานของประเทศไทยไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพที่นี่คือจังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ครับต้นฤดูหนาวพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยนะฮะเป็นช่วงเทศกาลของการดูนกโดยเฉพาะนกนางนวลดูสิฮะโอ้ยใส่ถ่านบินได้ทุกตัว <laughs> เอางี้ดีกว่าวันนี้คนเยอะแยะมากมายอยากจะรู้ไหมฮะว่าทำไมช่วงเนี้ยนกนางนวลถึงบินมาที่นี่เยอะและที่นี่มีอะไรน่าเที่ยวบ้างในช่วงนี้ไปหาคำตอบพร้อมกันครับกาอุ้ยคนละตัว นางนวลนางนวลนางนวล นางนวลนางนวลโถอายเด็กเขาเดี๋ยวไปสอบถามเจ้าบ้านกันหน่อยจ่าเวสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังส่องนกหรือส่องสาวครับ
ส่องนกฮะ เราดูลักษณะของนกฮะไม่ได้ใกล้ชิดด้วยมากกว่าสายตาเปล่าครับ
แล้วนี่ผมสงสัยมากเลยครับจ่าเวสว่าทำไมช่วงฤดูหนาวเนี่ยพฤศจิกาธันวามกราทำไมนกนางนวลเยอะจังเลยฮะเข้ามาจากไหนฮะ
ไอ้นกนางนวลนี้นะครับอพยพมาจากจีนตอนกลางจากมองโกเลียจากทิเบต
อุ้ยมาไกล
เพราะว่าถิ่นที่เขาอาศัยที่เดิมมานะครับถิ่นเดิมที่อาศัยนี่อากาศมันหนาว
เดี๋ยวถามหน่อยฮะเขาบินมาเพราะอะไรต้องมาบินที่มาอยู่ที่บางปูไม่บินไปสุพรรณสุราษฎร์อ่างทองอะฮะ
ก็น่าจะสันนิษฐานนะครับน่าจะเกิดจากความอุดมสมบูรณ์ของอาหาร แล้วน่าจะเกิดจากลักษณะของ น้ำนะครับน้ำที่มีความสมบูรณ์ของ พวกปลาชนิดต่างๆนะครับ
โอ้
ซึ่งพวกปลาพวกกุ้งเนี่ยจะเป็นอาหารหลักของนกนางนวล
ครับ
นะครับไม่ใช่กากหมูนะแต่ก็เป็นอาหารที่นกจำเป็นจะต้องใช้ นะครับเพราะว่าการอพยพมาเนี่ยฮะนกนางนวลเนี่ยมันใช้พลังงานมาก
ครับ
นะฮะการบินของนกนางนวลเนี่ยมันสามารถบินได้170กิโลถึง190กิโลต่อชั่วโมงซึ่งถือว่าเร็วมาก
แต่ละตัวนี่เขามีเอกลักษณ์ยังไงเรื่องของสีของเขายังไงฮะ
ถ้าอพยพมาใหม่ๆนะครับอพยพมาใหม่ๆเนี่ยจะมีลักษณะเราสังเกตที่หัวก่อน
ครับ
นะครับหัวลักษณะจะมีสีขาว
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ไปนะครับก่อนเดี๋ยวพอต้นเดือนกุมภามีนาเนี่ยหัวจะมีเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับแสดงว่าเขาเนี่ยจะพยายามจะอพยพกลับละ
คนที่มาดูนกเนี่ยมาที่นี่ที่เดียวเขาเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยของการดูนก
ครับ ครับ ก็คือการดูนกเนี่ยถ้าเขาเรียกว่าถ้าเกิดสถานตากอากาศบางปูเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวแบ่งเป็นสองอย่าง
ครับ
เป็นสองส่วนคือส่วนหนึ่งก็คือตามอัธยาศัยก็ตามนี้ความเพลิดเพลินเจริญตามาให้อาหารนกมา
ครับ
อะไรเดินเล่นกันคุยกันกิน
ครับ
เต้นรำอะไรนี่ก็อะไรอาศัยอีกส่วนหนึ่งของด้านหลังบอยที่เป็นป่าเนี่ยนะครับอันนี้เป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาตินะมีพื้นที่300กว่าไร่แต่ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปด้วยนะครับเจ้าหน้าที่พาไปด้วย
ครับผม เรือนสกุณาครับที่นี่เขาบอกว่าห้ามส่งเสียงดังเดี๋ยวนกจะได้ยิน กฎกติกาของการเข้ามาชมนกที่นี่ที่นักท่องเที่ยวควรต้องรู้ มีอะไรบ้างไหมฮะ
ครับก็คือถ้าเราทำกันผิดอยู่2อย่างตอนนี้คุณบอยก็คืออันนี้แต่เราก็ยืนห่างกันนะฮะ
ครับ ครับ
ก็ต้องสวมแมสนะครับต้องสวมแมสเพราะว่า
ละเมตร
ป้องกันโควิดนะครับนอกนั้นก็
ครับ
การนำอาหารต่างชนิดบางคนอาจจะนำอาหารที่มันไม่ใช่กากหมู
บางคนใจดีขนมปัง
ครับ ครับอันนี้มันไม่เหมาะ
ที่นี่เปิดปิดกี่โมง
เปิดตั้งแต่ส่วนมากแล้วอย่างห้องอาหารที่ดูด้านหลังนี่เปิด10
มายังไงบ้างฮะ
โมง
ครับ
ปิด2 ทุ่มนะครับแต่ว่าถ้าอย่างดูนกนางนวลเนี่ยฮะเราเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าละ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้ผมกับจ่าเวทเนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้งภาพเป็นบรรยากาศของพระอาทิตย์ตก ยามเย็นของที่นี่แล้วก็ลาไปพร้อมกับนกนางนวลที่บินมาจากต่างประเทศรอวันที่เขากำลังจะบินกลับสู่ประเทศของเขาอย่างปลอดภัยขอบพระคุณทางด้านของจ่าเวทด้วยขอบพระคุณนะครับจ่าครับผมเจษฎาขอบอกต่อเรื่องราวในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะดูเป็นแบบโรแมนติกเลยครับจ่าครับ <laughs> ผมขอซบไหล่ทีครับจ่า